อย่ากดแชร์เยอะนะวันนี้ข้อมูลลับ แต่ถ้าอยากจะให้เพื่อนๆรับรู้ก็ลบเตนะ ไม่ห้าม <coughs> ใครอยากจะให้เพื่อนๆเข้ามารับฟังไปด้วยก็ ไม่ห้ามแชร์ได้ แต่แค่อยากจะคุยสั้นๆเรื่องเบิร์ดมากกว่า เพราะว่าเห็นมี แผนการคุยเมื่อวานนะให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะโอ้โห รากเข อ๋อเหรอครับผม ให้บังแจ็คครับสวัสดีครับ มันมี <laughs> บางทีมีมันแบบ TikTok อะมันน่าจะมันแบบเปิดกว้างใช่ไหมตอนเวลาเราจะกดไอ้หัวใจตรงเนี้ยตอนเวลาเราจะกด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 เนี่ยหน้าจอเนี่ยมันก็จะแบบเปิดกว้างใช่ไหม บางทีมันก็จะดึงแขกพวกแขกอินเดียอะไรต่างๆนานาเข้ามาเขาก็จะมาแบบ พยายามที่จะพูด หรือจะคุยด้วย แต่โทษทีนะมึงกูไม่ได้จะมาคุยกับพวกมึงหรอก ใช่ไหม ใครมีชื่อเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษชื่อเล่นเขียนชื่อมาหน่อยเดี๋ยวก่อนที่จะเพื่อนเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวก่อนที่จะทุกคนแชร์ไปหาเพื่อนเพื่อนเนี่ย เราจะนั่งอ่านชื่อกันดีกว่าเขียนมาเลยครับเขียนชื่อมาเดี๋ยวลองดูว่าจะอ่านได้เปล่า นกมด ยิงเม กุ๊กภูนาผล ดุกดิกกิฟกุ๊กแพรวอ๋อใจเย็นๆแม่บีแมวบาย ทอย แหม่มดุกดุกจิมแอนเพชร อาไข่โนยแจม ไอแจ็คไอแอมออน เจส แพรว มาตูมมาตูมรถ อะไรนะเจลจาน หนุ่มนู แพรวมด มาร์ติน สลาอาดีน เบสนิมครับผม ทีนเล็ก เจี๊ยบ จู ฮัลโหลบังแจ็คสวัสดีครับฟิรพลแพรวกิฟต์ค่ะโอเค จันยาหนุ่มตัก อะไรนะโรตีโรตีเหรอโรตีเหรอไม่มีโรตีวันเนี้ย <laughs> ตุ๊กตาวัสแคนยู อะไรวะ ไอแจ็คอันนี้เจี๊ยบ อม ออม จาก South Africa เหรอโอ้ผมเคยอยู่ South Africa เกือบ6 ปีอะผมเรียนจบที่ South Africa ที่ Johannesburg อะ Unisa University อะ ไม่รู้ว่าจะรู้หรือเปล่า ลิม How many languages do you speak? พูดได้ประมาณ7ภาษาครับ Thank you for joining and for the fan channel that day. ไม่เป็นไรครับ ก็เข้ามาฟังขำๆตาเหลือก ตาเหลือกก็ เอ้ย ตาเหลือกไม่มาหรอกตาเหลือกอะ ตาเหลือกมาก็ให้ขึ้นกล้องเลย จริงๆอะผมไม่ได้อะไรนะลิมจะตาเหลือกก็อยากจะเข้ามาคุยก็เข้ามาคุยได้ แต่แค่ความจริงอะต้องรับให้ได้แค่นั้นอะ เสี่ยสมพงษ์เหรอเสี่ยสมพงษ์อ่ะล่าสุดไปที่ DSI ไม่ใช่เหรอครับ ผมยังไม่ได้ดูสัมภาษณ์เขานะ เพราะว่างานยุ่งๆอยู่ เมื่อกี้ก็ให้สัมภาษณ์ช่องเคลียร์ชัดๆ ก็เลย รีบลงมาทำงานต่อ Hello F ผมไม่ได้เป็น FBI ครับ สวัสดีครับผม213อะไรนะ213คืออะไรอะครับ กีตาร์สวัสดีกีตาร์กีตาร์จอยทีมเราด้วย โอ้ยทีมเราเกือบจะพันแล้ว คนที่จะมาจอยทีมเราอะเกือบจะพันแล้ว คือจอยทีมแล้วมันเป็นยังไงครับ งง แต่ว่าชอบอะตอนเวลาคนมาจอยทีมก็เหมือนแบบ จอยครอบครัวใช่ไหม เสี่ยสมพงษ์อะผมยังไม่ได้ดูไลฟ์ สัมภาษณ์มันนะ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับแตงโมข่าวเกี่ยวกับแตงโมทุกวันนั่นแหละครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องเบิร์ดสั้นๆ ก็จะมาเปิดคลิปเสียงเบิร์ดสั้นๆอีกคลิปหนึ่ง มันจะได้ทุกคนรับรู้ว่าเบิร์ดคุยอะไรกัน กับผมไว้บ้างในวันนั้น ทั้งหมดอะทั้งหมด คุยยาวมากอะวันนั้นอะทั้งหมดอะคุยยาวมาก คุยจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ Good morning ค่ะ from Italy ครับผม แต่ว่าบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืน30แล้วครับ What time do you sleep? อ๋อนอนดึกครับอดศีลแล้วก็นอน อ๋อ join ทีมไปเรื่อยๆครับมีแต่คน join ไปเรื่อยๆก็ชอบไงชอบตอนเวลามีคน join ทีมอ่ะ ไม่ no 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 ไม่ปีเกกับตาเหลือกหรอกครับ ตาเหลือกเป็นคนรวยมีตังค์เยอะสู้เขาไม่ได้เราไม่เอา Hello from Denmark อ๋อสวัสดีครับ แต่ถ้าตาเหลือกอยากจะเข้ามาตรงนี้มานั่งคุยเนี่ยคุยได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะให้นั่งปีเกกับมันเนี่ยไม่เอา Good afternoon from Thailand สวัสดีครับผม 1.3K 1.3K อะไรครับ คนดูเหรอคนดู500ครับ อ๋อ What time do you live every day? อ๋อทุกวันเหรอทุกวันผมจะ ออกจากตรงนี้อ่ะกี่โมงอ่ะ ก็ปิดร้านประมาณตอน เสียงชัดอยู่ใช่ไหม เพราะว่าหูฟังออกแล้วเดี๋ยวมันจะเสียงมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ทุกวันปิดร้านก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ Good afternoon บังแจ็คสวัสดีครับ Why do you speak Thai so fluent? ก็อยู่ไทยนานนะครับอยู่ไทยนาน อ๋อ ก็ให้กำลังใจน้อง PPTV เขาครับแค่นั้นน่ะ ก็บางทีก็พิมพ์แบบพิมพ์ไปด้วยทำงานไปด้วยก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรไปบ้างจำไม่ได้ พิมพ์อะไรไปบ้างก็จำไม่ได้นะจริงๆไม่ได้ง่วงนอนนะแต่แค่มันเห่าอยู่เฉยๆ Can you read Thai language? อ่านไทยไม่ค่อยออกครับ You feel sleepy? อ๋อไม่ได้ง่วงนอนแต่แค่ <laughs> เห่าเฉยๆวันนี้ผมตื่นกี่โมงอ่ะอันนี้แค่เที่ยงคืนเองผมตื่นวันนี้5 โมงเย็นกว่าๆ5 โมงเย็นกว่าๆผมตื่น5 โมงเย็นกว่าๆ อ๋อมีเสียงอยู่ข้างหลังด้วยใช่ไหม จะกลับไปไทยไหม กลับไปไทยก็กลับไปครับ กลับไปครับไม่ต้องกังวลหรอกครับ อยู่ที่ชิคาโกอยู่ส่วนไหนอยู่ติดกับ อธิบายยังไงอยู่ชิคาโกก็แถว Irving Park ครับ Irving Park ครับผม เขาอยู่ในครัวกำลังจะ เก็บร้านอยู่ก็เลยออกมาไลฟ์แป๊บเดียว อ๋อเสียงไม่ค่อยชัด เพราะว่าอยู่ที่ร้านนะพัดลมมันจะดังหน่อยพัดลมแอร์ heat ต่างๆนานามันจะทำงานมันก็จะดังหน่อยนิดนึง มันก็จะดังนิดนึงมันก็ละเสียงไม่ค่อยชัดแค่นั้นนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ชอบ TikTok ตรงนี้แหละไลฟ์ เสร็จไลฟ์เมื่อไหร่ ก็ค่อยไลฟ์ใหม่ เสร็จไลฟ์เมื่อไหร่ก็ค่อยไลฟ์ใหม่อย่างเนี้ย ไลฟ์ไปเรื่อยๆอ่ะ ถูกไหมฮะ อ๋ออยากให้ไปไลฟ์ไปให้สัมภาษณ์กับ PPTV เหรอ คนที่ฆ่าแตงโมตัวจริงเป็นใครเหรอ ผมว่าไม่น่าใจห้าคนบนเรือ ผมว่าไม่น่าใจห้าคนบนเรือครับ ไม่รู้ ไม่แน่ใจครับ อ้าวขึ้นมาได้ไง ไม่รู้เขาขึ้นมาได้ไงผมไม่ได้เชิญเขา มันอาจจะกดมั่วหรือเปล่า Now TV Workpoint see your face อ๋อ Workpoint วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เขาไปเรื่องไอ้คนที่โทรเข้ามาไงครับ คนที่โทรเข้ามาในเครื่องแตงโมก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนั้น ตอนแรกว่าจะเปิดคลิปเสียงให้แต่ว่ากลัวว่าเขาจะ โดน Near Chicago Blue Line หรือว่าอะไรครับไม่เข้าใจ Chicago Blue Line หรือ Chicago Bulls หรือคืออะไรอ่ะ ตอนแรกว่าจะเปิดคลิปเสียงให้แล้วนะในสัมภาษณ์อะแต่ พิธีกรเขาเบรกเขาบอกว่า <laughs> เดี๋ยวโดนฟ้อง เขาก็เลยเบรกไว้อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวถูกฟ้องก็เลยไม่พูด โปเช่อยากจะสัมภาษณ์ไม่เป็นไรครับโปเช่อยากจะสัมภาษณ์ก็ทักมา หาเราได้เลยเขาอยากจะได้ข้อมูลอะไรเราก็ให้ข้อมูลเขาไปแค่นั้น ก็เข้าไปเมื่อวานก็เข้าไปใน YouTube มีคนส่งลิงก์มาว่าจะไลฟ์อันนี้ ก็เข้าไปดูก็น้องเขาก็มีคนส่งของขวัญให้น้องเขาดีใจเราก็อดหนุนให้เขา แต่ว่าไม่ได้ส่งให้มากมายเพราะว่าไม่รู้ช่องอ่ะจะแบ่งให้เขาหรือเปล่าหรือว่าช่องจะเก็บไว้เอง วันนี้ให้สัมภาษณ์เคลียร์ชัดๆครับ เคลียร์ชัดๆน่าจะเป็นของ Workpoint น่าจะของ Workpoint ครับ คนที่ ตีหัวน่าจะเป็นพวก พี่มืดอะพวกดำ เอ้ยจับยากจับไม่ง่ายหรอก ยิงกันตายก็ยังจับไม่ได้เลย จะมาตีหัวผมแล้วเขาจะจับได้เร็วขนาดนี้มันไม่มีหรอก ก็ฟัง เรื่องของไอ้เบิร์ดเมื่อวานก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะว่าคุยกับเราอีกเรื่องหนึ่งแต่ไปคุย ที่นู่นก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนแบบถูกสั่งมาหรือไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาต้องนั่งหาคลิปก่อนไอ้คนที่มาด้วยกับเบิร์ดใช่ไหมคนที่กอสซิบตลอดเวลาใช่ไหม ติดหนักเลยครับอันนี้นะไอ้ตัวเนี้ยติดหนักเลย ติดยาหนักมาก แต่แค่เปิดแค่วิดีโอเฉยๆโดยที่ไม่เปิดแบบตอนเขาเล่นยาเนี่ย TikTok อาจจะแบนไหม อยากจะเปิดให้ทุกคนรู้ คลิปเสียงอ่ะเบิร์ดอ่ะเนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วว่าจะเปิดเนี่ย เห็นไหม คลิปเสียงอ่ะเบิร์ดอ่ะเตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวว่าจะเปิดให้ แปลกเนาะ จะมาคุยกับเราอีกเรื่องนึงแต่ไปคุยที่นู่นก็อีกเรื่องนึงอ่ะเขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาคุยอะไรไว้ ถูกไหม อ๋อ ยังไม่นอนครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปก็ เดี๋ยวถึงบ้านก็ค่อยไลฟ์อีกทีหนึ่ง <laughs> You're correct. คือตัวตนน่ะ ตัวตนของเรามันจะออกมาอย่างนี้ไงครับ พอตัวตนเราออกมาแบบนี้ แล้ว ไอ้ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ สื่อต่างๆนานาเนี่ย สื่อดังๆ หรือจะพวกพิธีกรดังๆอ่ะ ที่จะสร้างภาพให้กับคนคนหนึ่งอ่ะ เราก็จะได้รับรู้ว่าอ๋อจริงแล้วเบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมครับ โอ้ยขอบคุณที่จอยทีมด้วยนะครับไว้ดีใจอ่ะคนมาจอยทีมเรา คนมาจอยทีมเรามันก็มาน่ารัก คนทันหน้าจะให้เรากินพริก ลิลลี่เป็นยังไงบ้างครับน้องโอ้ยไม่ได้คุยกับลิลลี่เหนียนลิลลี่เหนียนก็เป็นน้องคนหนึ่งนะครับไม่ได้คุยกับลิลลี่มานานละ ใครรู้จักลิลลี่เหนียนบ้าง ลิลลี่เหนียนก็เป็นน้องคนหนึ่งครับ วันนี้มาแค่ ไลฟ์เฉยๆไม่ได้จะ เดี๋ยวว่าจะเปิดให้แต่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้มีบางคนเขาบอกว่า I know Lily she's so cute ใช่ลิลลี่เป็นคนน่ารัก ลิลลี่เหนียนเนี่ยเป็นคนน่ารักครับ แต่ไม่ได้คุยกับน้องมานาน อ๋อ มีหรือเปล่า มีครับมีทุกคนมีอยู่แล้วประเทศอเมริกาใครที่ไม่มีอ่ะ Porsche she's here Porsche เป็นใครอะครับอ๋อ Porsche นักข่าวน้องนักข่าวเมื่อวานนะครับ อ๋อ PPTV want to talk with you ได้เลยครับไม่มีปัญหา ก็เมื่อวานเห็นน้องโปเช่เขาก็ไลฟ์อยู่ก็อยากจะแบบให้กำลังใจน้องเขาแค่นั้นอ่ะ แต่ไม่รู้อ่ะไม่อยากจะให้กำลังใจหนักกว่า <laughs> หนักเกินเพราะไม่รู้ว่าน้องเขาได้หรือว่า ช่องไม่แบ่งให้ก็ไม่รู้ไง แต่ถ้าเป็นช่องของน้องเขาอาจจะอดหนุนมากกว่าเดิมแต่อันนี้คือ <laughs> ไม่เมื่อวานอ่ะฟังแล้วคือผมอ่ะ คือเขาอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าตัวแจ็คมีเครื่องแตงโมอยู่ เวลาที่เขาไประบุ ก็คือมันเวลามันแบบขัดแย้งกันไง เวลาที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ภูเก็ตแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วยังถ่ายรูปกับแตงโมอยู่ภูเก็ตอยู่เลย ดึกๆอ่ะแตงโมอยู่บนเครื่องบินและใครจะถ่ายรูปแตงโมให้ตอนแตงโมนอนนะ จากหน้าต่างก็เห็นแล้วใครเป็นคนถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง ใส่ชุดเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยไปเที่ยวกันไปกินข้าวกันอะไรอย่างเนี้ยถูกไหมครับ She wants to talk to you right now. Are you live? โปเช่อยากจะคุยด้วย ก็ให้โปเช่เขาทักมาได้เลยครับเดี๋ยวไม่มีปัญหาเขาอยากได้ข้อมูลอะไรผมยินดีช่วยให้ไม่มีปัญหา ทีน่าผมไม่เห็นโปเช่นะแต่ว่าโปเช่อยากจะคุยเนี่ย บอกเขาเขาสามารถจะทักหาแจ็คได้เลยไม่มีปัญหาครับ เรายินดีอยู่แล้วเรายินดีเราไม่มีปัญหา ใครอ่ะอืม เดี๋ยวคนนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเคได้เลยครับโปเช่ได้เลย โอเคโปเช่บอกว่าเดี๋ยวทักไปได้เลยครับโปเช่ อ๋อสำหรับนักข่าวหา ID Line ไม่ยากหรอกครับ โปเช่มี ID Line ของคุณหมอก็หาได้มีอาจารย์ปานเทพก็อาจารย์ปานเทพก็มีไลน์แจ็คอยู่แล้วไม่มีปัญหาสำหรับนักข่าวอ่ะไม่ยาก Bird says to go to Phuket 17th ก็คือเบิร์ดบอกว่าเขาไปที่ ภูเก็ตวันที่17ถึง19ใช่ไหมครับ ก็คือ <laughs> มันขัดแย้งกันไง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้พี่ๆ DSI เนี่ยตรวจตั๋วเครื่องบินอะที่มีอะ คือสำหรับเราอ่ะเราไม่ได้อยากจะโจมตีแต่แค่อยากจะให้ตอนเวลาพูดอะไรเนี่ย ก็ให้พูดแบบสิ่งที่มันตรงไปตรงมาอย่าไปบิดเบือนอย่าไปพูดอะไรที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงแค่นั้น สิ่งหนึ่งที่แจ็คก็บอกอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เบิร์ดอะไม่ให้การกับพี่ดีเอสไออะตรงไปตรงมาเนี่ยผมจะเปิดคลิปเสียง ก็คือถึงเวลาแล้วผมก็ต้องเปิดคลิปเสียง อาจจะเปิดวันนี้ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้เปิดอีกคลิปหนึ่งอาจจะ เพราะว่าเปิดทั้งหมดเป็นชั่วโมงอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้อ่ะ บางครั้งอ่ะเขาก็จะคุยเรื่องส่วนตัวของเขากับแตงโมผมไม่อยากจะเปิดเผยไม่อยากให้ใครรับรู้ มันแบบส่วนตัวเกินไม่อยากจะเปิดเผยไง อะไรที่เขาขอ เราก็ลูกผู้ชายพอเราก็ไม่เคยทำ หรือไม่เคยทำร้ายใครเราก็ เก็บสัญญาเราไว้ แต่ พอเขาไปถึงที่นี่ คือการอาละวาดโอ้เมื่อวานที่เขา ผลีกลับไปหา <laughs> นักข่าวเนี่ยโอ้ตอนแรกแจ็คตกใจเลยว่าน้องโปเช่จะ ถูกทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาจะไปต่อยน้องโปเช่หรือเปล่า แต่ไอคนที่ลึกลักก็ลึกลักก็เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนั้นแหละในวิดีโออ่ะในเครื่องแตงโมอ่ะ You should consider becoming a private investigator. ไม่เอาครับ <laughs> งานตรงนี้ก็ยุ่งมากอยู่แล้ว คนที่เล่น คนที่เล่นยา คนที่เล่นใบเขียวเนี่ยเราก็จะภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า420แค่นั้น420แค่นั้นอ่ะใช้คำ420เนี่ย มันก็จะง่าย ปอร์เช่บอกว่ารอแป๊บ no ได้เลยครับส่ง มาทางเฟซก็ได้ไม่มีปัญหา คือตัวผมเนี่ย คือผมไม่รู้จักส่วนตัวของเบิร์ดหรอกนะ แต่ผมถือว่าตอนเวลามีเครื่องแตงโมเนี่ยเท่ากับเราอะรู้ ว่าตัว ที่ใกล้ชิดเนี่ยแต่ละคนที่ใกล้ชิดกับแตงโมเนี่ยที่แตงโมอาจอะไรไว้เก็บไว้หรือว่าแชทคุยอะไรไว้ในเครื่องเนี่ย เราก็จะรู้หมดว่าแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหมคะ มันก็ไม่ได้ยากที่เราจะแบบวิเคราะห์แต่ละคนออกมาได้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งหลักฐานไปให้พี่ๆ DSI อ่ะเดี๋ยวให้เขาว่าเรียกเบิร์ดถามเขาอีกรอบหนึ่ง อาจจะเขาเหนื่อยเดินทางมาไกลหรือเปล่าอาจจะเขาเหนื่อยอาจจะแบบสับสนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ไง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งว่าให้มาพูดความข้อเท็จจริงอ่ะ อ๋อ อยู่แคลิฟอร์เนียเหรอครับ รอมฎานครีมครับผม มันก็ มันก็แล้วแต่นะแต่ละคนนะมันจะ ยังไงอ่ะ คือเราจะไปพูดแทนคนอื่นไม่ได้แต่ว่าพอเราเห็นหลักฐานต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะพูดพอสมควรนะเราก็จะพูดได้ว่ามันเป็นยังไงลักษณะแต่ละคนเนี่ย ที่จะออกมาพูดหรือว่าจะยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็มันสามารถจะพูดได้ ขอบคุณครับ อ๋อ Kelly in the house here too มีคนที่อยู่แคลิฟอร์เนียเยอะเนาะ เดี๋ยวว่างๆอ่ะตอนแรกคิดว่าจะ ช่วง เดือนที่แล้วว่าคิดว่าจะไปอ่ะ เดือนที่แล้วคิดว่าจะไป แต่ไม่ได้ไปแคลิฟอร์เนียเพราะว่างานยุ่งยุ่งงานเยอะอาจจะ เดือนสองเดือนนะเดี๋ยวอาจจะไปเที่ยว เดี๋ยวไปแคลิฟอร์เนียเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะ แต่อยากจะไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่แคลิฟอร์เนีย อ๋อ เบิร์ดดูมันแบบแปลกๆใช่ไหมเมื่อวานอ่ะก็คือ มันเป็นไปได้ คือตัวผมเนี่ยตัวผมนะเคยเปิดร้านขาย ไข่กัญชาเคยเปิดร้านขาย แต่ว่า ยกให้เพื่อนไปแล้วเพราะว่าโดนปล้นบ่อยมากเดี๋ยวอาจจะลงวิดีโอให้สมัยที่โดนปล้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลงวิดีโอให้ทุกคนจะได้รู้ ว่าไม่ได้พูดแบบเฉยๆมีหลักฐานอะไรที่เราเคยทำมาด้านนี้ Hi Porsche is waiting for you at her channel. Porsche โลที่ไหนครับผมไม่รู้ โพเช่โลที่ไหนอะ <laughs> โลที่ไหนผมไม่รู้ คือผมอะทำงานด้านนี้มานาน ผมอะเจอกับพวกที่แบบ สูบแบบเหมือนวิสคาลิฟ่าหรือหนักกว่าสนุปด็อกก็มี ผมเจอมาเยอะ อ๋อ โลที่เพจ ให้ผมไปหาโพเช่ที่ PPTV ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเนาะ